สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้ยาออก็เพิ่งกลับมาจากทำงาน หลังจากที่ กินข้าวแล้วก็อยากจะเข้ามาคุยกับทุกๆคน มันเป็นเวลานานมากที่ยาออไม่เคยที่จะมาคุยแบบนี้อีก เพราะว่าเนื่องจากยาออมี งานยุ่งตลอดเวลาเลย แล้วช่วงนี้ก็เป็นอะไรหลายๆเรื่องเข้ามา เช่นยาออก็จะวางแผนเดินทางกลับเมืองไทยด้วย หลายๆอย่าง ทีนี้ยาออวันนี้ยาออจะมาพูดถึงเรื่องการส่งของ ยาออส่งของไปเมืองไทยตั้งแต่เมื่อกลางปีที่แล้ว ก็ส่งมาเรื่อยๆ ครั้งหนึ่งสองกล่องสามกล่องก็ส่งไปลงที่ ที่บ้านที่เมืองเมืองนนท์ แล้วก็ ส่งหลานก็จะเป็นคนรับ ทีนี้มัน มันช่วงหลังเนี่ยยาออก็คิดว่ายายอจะ ส่งให้เร็วขึ้น ยายออก็จะส่ง อาทิตย์หนึ่งบางทีก็สามกล่อง อาทิตย์หนึ่งบางทีก็สี่กล่อง แต่มาช่วงประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยยายออจะส่ง ต้นอาทิตย์เนี่ยสี่กล่อง แล้วก็ปลายอาทิตย์อีกสี่กล่อง มันก็ส่งมาแบบนี้มาตลอดนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร จนกระทั่งมาเมื่อเมื่อวานนี้ ท่านี้ก็เป็นเหตุคืออ่าเริ่มต้นก็คืออาทิตย์ เมื่อสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยยายออส่งของเนี่ย วันอังคารยายออส่ง อ่า สี่กล่อง แล้วพอมาวันพฤหัสเนี่ยซึ่งยายออ่ามีนัดกับหมอก็เลยเออเสียเวลาตอนเช้าแล้วไหนๆก็ไปแล้วก็เลย ก็เลยแวะส่งของอีกสี่กล่องก็รวมเป็นว่าอาทิตย์นั้นทั้งหมดส่งแปดกล่อง ท่านี้มันมีปัญหาว่าสี่กล่องแรกเนี่ยประมาณสิบวันก็หลานก็ได้รับแล้ว แต่สี่กล่องหลังเนี่ยก็รออยู่นานทั้งที่ห่างกันแค่วันเดียว จนกระทั่งอ่าหนึ่งกล่องเป็นกล่องที่ห้าก็ หลานก็ได้รับแล้ว แล้วก็โดนกักเอาไว้สามเอ๊ะเราก็ไม่รู้ตอนนั้นว่ามันโดนกักหรืออะไรแต่ว่า มีความรู้สึกว่ามันมันผิดปกติเพราะมันห่างกัน แค่ส่งแค่วันสองวันแค่นั้นแต่ว่าของมันมามันน่าจะพร้อมกันหรือว่าการขนส่งน่าจะเป็นเที่ยวเที่ยวเดียวกันแต่ก็นานสองอาทิตย์ประมาณอาทิตย์กว่า ก็มีหนังสือมา ให้หลาน ว่าให้ไปรับที่กรมที่ ศุลกากร ที่ แถวแถว คือห่างจากที่ ที่ไปรษณีย์นั่นแหละที่ ก็เลย หลานก็บอกมาแล้วก็สงสัยยายอก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันจะต้องไปที่ศุลกากรด้วยเพราะว่าของมันก็ไม่ได้มีอะไร มันยายอเขียนที่กล่องเอาไว้เลยว่ายายอย้ายบ้าน สรุปก็คือเอ่อ ยายอโดนปรับ จริงๆแล้วอ่ะยายอก็ติดต่อกับหลานนะ FaceTime โทรศัพท์ติดต่อกันจนกระทั่งถึงตีสองอ่ะยายอก็คอยอยากรู้ไงว่าไอ้ของที่มันอยู่ในกล่องอะไรที่คือความสงสัยของยายอมีแค่นี้ว่า ในกล่องเนี้ยมันมีอะไรที่เราจะต้องเสียภาษี ก็ส่วนไอ้ของที่ว่าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรที่เป็นของยายอ ยายอส่งไปนานแล้วเป็นละเดือน เดือนสองเดือนที่แล้วอะถึงแล้วล่ะแต่ว่า ยายอสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นอะไรหรืออะไรก็คิดไป ทีนี้ก็ปรากฏว่า หลานก็ก็คุยกับหลานก็ปรากฏว่า คือปรับ จริงๆแล้วปรับประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์ก็คือเป็นเงินถึง สามหมื่น บาท ทีนี้หลานก็คงจะคุยว่าเพราะว่าอย่างยายอก็ให้ข้อมูลไปว่าของคือเป็นของของยายอนะบอกแบบนั้นแบบนี้ไปเลยอะไรต่ออะไรก็เลยลดมาเหลือ แปดพัน กว่า สรุปก็ สรุปก็คือ ยายอเอ่อ เอ่อส่งของบ่อย เหตุผล เหตุผลที่ได้จากเจ้าหน้าที่ศุลกากรก็คือ เอ่อ ยายอส่งของบ่อยเพราะว่ามันมีอ่า ข้อมูลแต่จริงๆแล้วมันก็มันก็น่าให้เขาปรับอะนะ ถ้าพูดตามหลักอะยายอก็เลยเป็นเรื่องอะไรที่ขำๆ ที่เป็นเรื่องไม่ไม่ซีเรียสมาก เพราะว่ามันส่งบ่อยจริงๆมันคือส่งบ่อยเป็นยังไงส่งบ่อยทีไม่เคยส่งทีคือขนาดขนาดไปส่งที่ไปรษณีย์ไปรษณีย์ยังจำได้ยิ้มตลอดพอส่งปุ๊บเอาซื้อกล่องมาต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นเหตุผลตรงนี้ก็คือคือยายอส่งของบ่อย เอ่อเหตุผลมีแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าคือยายอก็อยากรู้ไงว่าของที่เฝ้า ติดตามหลานอยู่เพราะว่าอยากรู้ว่าของ อ่าที่เขาที่จะยายอต้องเสียภาษีเนี่ยคืออะไร ยายอจะได้รู้เป็นข้อมูลแต่กลายเป็นว่ายายอส่งของบ่อย แล้วก็ หลานก็บอกว่าเอ๊ะเราก็ส่งมา นานแล้วนะเขาก็ส่งมาบ่อยคือป้าออก็ส่งมาบ่อยแล้วทำไมเพิ่งจะมานั่นเขาก็บอกว่าถ้าส่งกล่องสองกล่องเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้วทำไมไม่ส่งทางเรือหรืออะไรเหตุผลว่าว่าแบ้เขาก็พูดไป ทีนี้ก็สรุปก็ก็ได้แค่นี้คือยายอส่งของเพราะว่ายายอต้องต้องการที่จะกลับเมืองไทยไง ก็เลยก็เลยส่งหนักเลยเพราะว่าช่วงนี้ยอมีแผนนะว่ายอจะเดินทางกลับตอนไหนจะวางแผนยังไงไงอย่างน้อยก็ของยอเยอะ เพราะว่าเป็นของที่มีค่าทุกกล่อง ไม่มี คือเป็นของที่มีค่าทุกกล่องที่ยอส่งไปฉะนั้นจะเสียจะปรับเท่าไหร่ยอก็ ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้ ก็พอเราเสียเงินปรับให้เขาไปเรียบร้อยแล้วราคาขนาดนี้ขนาดนี้แล้วก็ เขาก็ไม่ไม่แกะกล่องนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้แกะกล่องมาดูแล้วก็มาปรับทั่วไปทุกทุกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเป็นเพราะอะไร ก็นั่นแหละก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังกัน อ่าบางทีคนเราการส่งของทุกคนก็มีเหตุผลนะ ว่าทำไมถึงส่งอะไรต่ออะไรเงี้ยส่วนมากเราก็จะส่งของไปให้คนอื่นซะมากกว่า คือเรามีโอกาสนะ เราก็อยากที่จะ ทำอะไรที่ทำให้มีความสุขใจก็เลย ก็นี่แหละ ก็นี่แหละเป็นเหตุผล แค่นี้เอง กล่องหนึ่งอะที่เอามาส่งก็ราคากล่องหนึ่งก็ประมาณ กล่องละ ร้อยยี่สิบห้าดอลลาร์ร้อยสามสิบ อ่าสูงสุดก็ถึงร้อยห้าสิบก็ไม่เกินนะ แต่ละกล่อง ก็ตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบ กล่องได้แล้ว แต่ยังเหลือที่บ้านอีกประมาณ สิบเอ็ด กล่อง แต่ยอจะหาวิธีที่จะส่งไป ก็มาแชร์ประสบการณ์ว่าอยากให้ถ้าใครได้ดูคลิปยายอหรืออะไรก็จะได้รู้การส่งของ ถ้าเราส่งถ้าเกินสองกล่องเนี่ยมันจะเป็น อ่าเป็นเรื่องที่ศุลกากรเพ่งเล็งแล้ว ส่งจำนวนมากแล้วก็ส่งบ่อย อืม ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคน ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ เผื่อว่าคลิปยายอ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับ ทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและให้กำลังใจยายอมาตลอดยายอจะทำคลิปแล้วก็มีหลากหลาย ที่จะเอามาแชร์ให้ทุกๆคนได้ฟัง ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยายอมาตลอด ก็ขอขอบคุณทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ